สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ จากเพจ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะฮะรถมือ 2จำหน่ายโดยศูนย์ Honda นะครับสำหรับวันนี้นะครับโอมมี Honda Civic 1.8e นะครับ ตัวรถปี 2018 นะครับ สีดำ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์นะฮะ80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ราคานะครับ 619,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะครับ ใครที่หา Civic FC ปีใหม่ๆ ตามผมมาชมคันนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะครับสำหรับ Honda Civic FC นะครับคันนี้ ทางศูนย์ Honda นะครับเขามีการปรับสภาพรถนะฮะรวมถึงการตรวจเช็คให้ทุกคันนะครับ สีดำนะครับ ขัดเคลือบสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เงามากๆ มีไฟ Daylight Timing นะครับ ยางส่วนใหญ่เป็นปีใหม่ๆทุกคันเลยนะครับล็อตนี้กุญแจเป็น Smart Keyless ล็อกรถเปิดล็อกรถได้ในอมสตาร์ทรถได้อยู่นะครับ ทางด้านภายในเนี่ยเบาะเขาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้แล้วนะครับคันนี้ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ถ้าเป็นเบาะหนัง สีครีม สีเบจก็ให้ความรู้สึกภายในกว้างนะครับ น้ำมันเนี่ยรองรับได้ถึง E85 นะครับ แค่กดเปิดนี้ฝาถังก็จะเด้งออกมานะครับ นี่ครับระหว่าง เราสามารถดูได้นะครับว่ารถนะครับที่เราใช้เนี่ยที่เป็น Honda เนี่ยเติมอะไรได้ให้ดูที่ฝาถังตัวนี้นะฮะเขาจะบอกไว้อยู่ สภาพนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ซื้อไปเนี่ยไม่มีรอยแน่นอน เพราะว่าทางศูนย์ Honda เขามีการ ปรับสภาพนะครับ สีให้ทุกคันเลยรวมถึงอยากดูประวัติคันไหนนะครับ ก็ เข้ามาชมรถนะฮะเดี๋ยวผมพาดูประวัติได้ทุกคัน นะครับเบาะภายในก็ยังอยู่ในสภาพที่ ดีอยู่เลยนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถมือสองได้นะครับ เพราะว่าที่ศูนย์เขามีช่าง Honda ตรวจเช็คให้ทุกคันนะครับ ตัวเบาะนะครับรุ่นนี้สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ Honda นะ ถ้าดูคลิปอยู่ก็ลมยางนะครับ ดูที่ตัวนี้ได้นะครับ จะมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับ หน้า 32 หลัง 32 นะครับ อันนี้ ดูเลขไมล์กันนะครับ ด้านภายในนะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับ จะมีรับสายวางสายด้านซ้ายมือนะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 84,000 นี่นะครับ 84,886 กิโล ให้แอร์ออโต้มาให้นะครับอันนี้ พวกเบรกโฮนะครับ มีให้หมด econ มีให้ ภายในถือว่า ใช้รักษามากๆนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ชมรถรอบๆคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมรถนะฮะโชว์รูมนะครับอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 เป็นศูนย์บริการ Honda เนี่ยฮะขายเองนะครับผมรถมาจอดด้านหน้าโชว์รูมสำหรับ Civic ล็อตนี้นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 599,000 บาทก็มีนะครับอยู่ด้านนี้นะเดี๋ยวถ้ากล้องแพนไปจะเห็นนะครับ มีให้เลือกหลายคันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ไมล์น้อยนะครับไมล์80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ จ่ายไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะครับแถมประกันภัยชั้น 1 ทุกคันนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ 0943254466 นะครับโชว์รูมเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับยังไงก็เข้ามาชมรถนะขึ้นมาชั้น 2 ติดต่อโอมได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ